คนโบราณถือ แปดสิ่งที่ห้ามทำก่อนวันหวยออกโชคลาภหดหายชีวิตอับจน เมื่อเริ่มใกล้ถึงวันที่หลายคนรอคอยเพื่อเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอย่างวันหวยออกแล้ว โบราณว่า กับสิ่งที่ห้ามทำก่อนวันหวยออกเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นโชคลาภ จะหดหายนำพาชีวิตให้อับจนสูญเสียเงินทองได้ และวันนี้ ทาง ช่องของเราก็ได้นำทั้งแปดสิ่ง ในข้อห้ามมาบอกทุกคนนะครับ หนึ่ง อย่าให้น้ำที่บ้านรั่วเงินทองโชคลาภจะหดหายรั่วไหล ไปกับสายน้ำและเป็นการเปลืองน้ำโดยใช่เหตุดังนั้นจึงควรหมั่นตรวจตรา อุปกรณ์ภายในบ้านให้ดี สอง อย่าวางของขวางประตูถือเป็นการปิดกั้นทางเข้าออกของ โชคลาภและเงินทอง ซึ่งถือเป็นการขัดลาภของตัวเอง สาม ล้างจานที่ใช้แล้ว อย่าปล่อยให้มีจานที่ยังไม่ได้ล้างควรชำระ ความสกปรกในวันเก่าออกให้หมดไป เพื่อรับโชคในวันใหม่ที่กำลังจะเข้ามา ให้มีแต่เรื่องดีๆที่เกิดขึ้น สี่ อย่าใส่เสื้อผ้าขาด เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับโชค รับทรัพย์ควรแต่งกายให้สมฐานะในการที่จะเป็นเศรษฐี ห้า อย่าให้ไฟทางเดินเสียโบราณเชื่อว่า อาจส่งผลให้อนาคตมืดมน ปิดกั้นแสงสว่างแห่งโชคลาภ หก อย่าซื้อหวยกับคนที่อารมณ์ไม่ดีเช่นคนกำลังหงุดหงิด โมโห โวยวายเพราะจะนำพาแต่เรื่องร้ายๆนำพามาให้ เจ็ด อย่าซื้อหวยบริเวณที่ก่อสร้าง เพราะเป็นทำเลไม่ดี มีแต่สิ่งวุ่นวายรอบตัว เป็นที่อับโชคส่งผลให้ดวงเฉา ไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แปด อย่าให้ฉลากยับ เพราะฉลากในมือจะกลายเป็นเงินกลายเป็นทองในวันข้างหน้าอย่าปล่อยให้เป็นของไร้ค่า ด้วยการเก็บไม่ดี อย่างไรก็ตาม เป็นเพียงความเชื่อของคนโบราณเท่านั้นและขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสาธุขอให้ถูกหวยลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งหมดหนี้หมดสิน กลายเป็นมหาเศรษฐีถูกรางวัลใหญ่หกล้านสิบสองล้านสามสิบล้าน ในงวดนี้สาธุ